สวัสดีครับมื้อนี้ก็บ่พอกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยคือเก่าเนาะครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวนองก็สิพา มาเปลี่ยนน้ำบักหอยครับมาเบิ่งบักหอยเชอรี่เฮาอีกทีนึงเนาะเดี๋ยวบ่าวนองก็สิพามาเปลี่ยนน้ำบักหอยออก นี่แล้วเฮาก็สิเปลี่ยนง่ายๆเนาะเพราะว่ามันเป็นกระชังกระชังบกเนาะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวนองก็พาไปเบิ่งเลยครับผม นี่แหล้วเนาะครับผมบ่าวนองก็พามาเบิ่ง เปลี่ยนน้ำหอยเชอรี่เนาะครับเนาะบางทีแหละครับเปลี่ยนน้ำเพิ่นออกแล้วเพิ่นก็อยู่จังซี่แหละพี่น้องมีแต่หน่วยใหญ่ๆครับเพราะว่าน้ำเพิ่นก็ เฮาก็เบิ่งแล้วน้ำก็สิขุ่นจักหน่อยเนาะน้ำก็สิดำครับ นี่แหละบ่าวน้องก็พามาเปลี่ยนออกนี่ครับน้ำ สายยางของบ่าวน้องเนาะ นี่เฮาก็ฉีดออกเลยเด้อพี่น้องฉีดน้ำมันไหลออกเลยเนาะ เดี๋ยวบ่าวน้องก็สิพามาเบิ่งหม่องหม่องเปงน้ำออกน้ำเนาะครับเนาะ ขูดน้ำเพิ่นขุ่นแห้งครับพี่น้อง เบิ่งทีละครับ เดี๋ยวบ่าวน้องสิพา มาวิธีเอาน้ำออกนะครับเนาะ นี่แหละครับผม นี่ครับเราก็เหยียบ เหยียบน้ำจังซี่เนาะครับเนาะ ให้น้ำเพิ่นเพิ่นไหลออกนี่ครับพี่น้อง นี่เราก็ เวลาเปลี่ยนน้ำเราก็เอาอิฐเอาอิฐตัวนี้ครับมาเต็งไว้ น้ำอยู่ในหั่นก็สิไหลออกเลยพี่น้อง นี่ครับ บ่าวน้องก็พามาเปลี่ยนน้ำหอยเชอรี่ เบิ่งครับ หูดูที่พี่น้อง กำลัง กำลังบกกับกำลังใสออกเนาะพูด เบิ่งที่แหละครับ เราก็เปลี่ยนน้ำ ให้น้ำใหม่ลงมาเราก็เอาน้ำเก่าออกครับพี่น้อง นี่แหละ ก็ไหลออกไปอย่างสิแหละพี่น้อง เบิ่งที่แหละครับ ขี้ตะเลขี้ตะไลเพิ่นเนี่ยตะไคร่น้ำเนาะขี้ตะเลตะไคร่น้ำ ออกแบบร้ายพี่น้อง พูดครับเบิ่งที่แหละบางหอย เอาน้องก็เปงออกสิแหละครับเราก็เอาน้ำออกให้เพิ่นเพิ่นก็สิไหลออกนั่นฝั่งนั้นกำลังใสเลยพี่น้อง เราก็เอาน้ำ น้ำใหม่เขาเนาะน้ำเก่าออกครับพี่น้องเราก็สิเปลี่ยน เปลี่ยนออกจังซี่แหละครับ จนว่าเพิ่น น้ำเพิ่นสิใสเนาะ นี่น้ำกำลังใสเลยพี่น้อง บ่าวน้องก็เอาใบม่อนพี่น้องให้มันกินเนาะ นี่ครับให้บักหอยเชอรี่กิน ก็มีข้าวโพดด้วยพี่น้องนี่ฟักข้าวโพด ที่เฮากินนั่น เฮากินแล้วเฮาก็เอามาโยนลงให้เพิ่นกินนะครับพี่น้องเพิ่นก็กิน กินดีเลยครับพี่น้องเหลือแต่แกนพี่น้อง แกนข้าวโพดเนาะ ตั้งแต่ใบม่อนเพิ่นครับมันกลางก้านมันเพิ่นกินเบิดได้พี่น้อง พูนครับบางทีล่ะพี่น้องเอ้ย หอยเชอรี่ครับ บางทีแหละครับ เพิ่นก็อยู่ อยู่จังซี่แหละครับพี่น้องเฮาก็เปงน้ำมันออกเนาะ ว่าน้องก็เปลี่ยนน้ำให้ จังซี่ครับอาทิตย์นึงค่อยเปลี่ยนก็ได้ เพราะว่าถ้าบางหม่องเฮาก็ เบิ่งน้ำน้ำเนาะน้ำดำหลายเฮาก็เปลี่ยนออกไว้ครับ นี่แหละครับเราก็ค่อยเปลี่ยนออกสิละพี่น้อง เปลี่ยนน้ำเพิ่นออกน้ำเนาะ บานมันก็สิเป็นน้ำใสครับพี่น้องน้ำก็สิบ่นี่เนาะ ปูนที่ละพี่น้อง เบิ่งเพิ่นอยู่ครับแบบหลายพี่น้อง กำลังไต่ ทั้งปุ่นก็ขึ้นไข่อีกเด้อพี่น้องบ่าวน้องก็เอาไข่เพิ่นออกหลายเทียแล้วเนาะเราก็เอาไปบ่อไว้อีกหม่องนึงครับ บ่อไว้ พูนครับพี่น้อง มันอยู่ กำลังแนมเห็นครับหลายแห่งเลยพี่น้อง พาเปลี่ยน น้ำออกให้เพิ่นเนาะ ก็พาแต่พี่น้อง มาเบิ่งซื่อครับบ่เคยพามาเปลี่ยนจักเที่ยเนาะ ที่นี่ก็พาบ่าวน้องก็พามาเปลี่ยนน้ำออกครับผู้บางทีล่ะ หน่วยบักหอยเพิ่นแบบว่า หลายแห่งพี่น้อง เอาก็เปล่งน้ำเฮาเอาน้ำ ตัวนั้นมาใส่เนาะพี่น้องเนาะ ก็น้ำเก่า ออกเอาน้ำใหม่เข้าพี่น้องก็จังซี่ล่ะครับ บ่าวน้องก็ พาพี่น้องมาเบิ่งวิธีเปลี่ยนน้ำ หอยเชอรี่เนาะครับนี่ล่ะก็สั่นกับพี่น้องก็เอา ก้อนอิฐพี่น้องมาเต็งไว้ นี่ครับ เอาก้อนอิฐมาเต็งสิน้ำเพิ่นก็สิไหลออกสิได้พี่น้อง เวลาเฮาก็สิได้ หดบักพริกนี่นะครับกบบักหุ่ง ข้างบ้านเฮานี่เนาะกบบักหุ่งกำลัง ได้น้ำหอยเชอรี่แน่ก็ กำลังงามเลยพี่น้อง ข้างบ้านบ่าวน้องเนาะ บ่าวน้องก็ปลูกกบบักหุ่งไว้นำครับ เมื่อหันหนาแรงแห้งนี่พี่น้องกำลังสิขึ้น ถึงน้ำ น้ำม่วนน้ำอัน อันนี้บักหอยเนาะ สับได้น้ำบักหอย งามดีเด้พี่น้อง พูดครับ นี่เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดบ่ฮู้จักไอ้ ต้นม่อนเนาะนี่บ่าวน้องสิพามาเบิ่งครับเพราะว่านี่บ่าวน้องก็ ตัดออกให้เพิ่นแตกเนาะนี่เขาเอิ้นต้นม่อน นี่พี่น้อง ผู้ลางคนเพิ่นก็ถามบ่าวน้องว่าต้นม่อนเป็นแบบใดเนาะเพิ่นว่านี่ครับต้นม่อนเนาะ เฮาก็เอาใบเพิ่นนี่แหละครับนี่ให้อาหารให้อาหารบักหอย เป็นอาหารปลาก็ได้ครับเฮาก็มาสมกันเนาะ นี่บ่าวน้องก็ปลูกไว้ข้างบ้านพุ่นครับม่อนต้นใหญ่ ต้นใหญ่ม่อนเฮาก็ค่อยสินลงเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ค่อย แต่งกิ่งเพิ่นลงมานำม่วนต้นม่วนนี่บ่าวน้องก็แต่งกิ่งออกแน่ครับให้เพิ่นแตกใหม่เนาะ ถ้าขึ้นสูงหลายก็เอายากพี่น้อง เบิ่งที่ละครับบ่าวน้องก็เอาให้บักหอยกินครับแปลนเบิดล่ะแต่กี้ก็ฮกคือจังซั่นล่ะครับผมเพิ่นขึ้นต้นแบบนั้นเนาะ มันก็สิเป็นคล้ายๆกันกับม่อนม่อนกินหน่วยนะครับพี่น้องแต่ว่าต้นนี้ก็สิเป็นนอนม่อนไอ้ ให้ม่อนให้ไหมเนาะกินใบครับนี่เนาะนี่นะครับผม นี่ละเพราะว่าเพิ่นก็ถามบ่าวน้องมาหลายหลายคนเนาะว่าต้นม่อนเป็นแบบใดเนาะใบม่อนเป็นแบบใดเนาะนี่แหละครับผม คือกันกับม่อนใหญ่เนาะบางคนเพิ่นก็เอิ้นม่อน ใบม่อนเลี้ยงม่อนนะครับเนาะ นี่นะครับผมก็กลับมาเบิ่งบักหอยเฮาคือเก่าครับ พูนนะพี่น้อง หลายแห่งพี่น้องงามดีแห่งเนาะ ก็คอยพอกับบ่าวนองในคลิปหน้าเนาะครับเนาะก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวนองนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะบ่าวนองก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับผม สวัสดีครับ